มาที่หุ้นมีประเด็นวันนี้ เดี๋ยวจะเจาะลึกกันที่ DELTA แต่ก่อนที่จะไปเจาะลึกกันที่ DELTA ถ้าใช้เกณฑ์ cap weight มี DELTA ตัวเดียวใช่ไหมคะคุณป๊อปที่เกินอยู่ตอนนี้
อืม
ใช่ครับก็จริงๆ cap weight เนี่ยนะครับต้องให้ฟังก่อนนะครับที่ตลาดจะเตรียมใช้สำหรับดัชนีไหนบ้างนะครับก็ใช้สำหรับ SET 50 SET 100นะครับ
อืม
SET 50 Free Float Adjust นะครับแล้วก็ SET 100 Free Float Adjust นะครับซึ่งไอ้ตรงเนี้ยถ้าเรามาดูในแต่ละดัชนีเนี่ยถ้าอิงราคาปิดเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับตัวที่ DELTA เขาเกินเกณฑ์เนี่ยจะอยู่ในดัชนี SET 50 กับ SET 100นะครับโดย
ค่ะ
SET 50เนี่ยสัดส่วน Market Cap เมื่อวานของ DELTA มันอยู่ประมาณ 11.7% นะครับแล้วก็ SET 100เนี่ยอยู่ที่
อืม
10.6% นะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าสมมติว่ามีการบังคับใช้จริงๆก็แสดงว่าไอ้ส่วนเกินตรงนั้นแหละนะมันจะต้องโดนนักลงทุนสถาบันถ้าสมมติว่าอิงตาม Passive Fund เนี่ยเขาจะต้องเกลี่ยน้ำหนักลงมานะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าสมมุติว่าถามว่าแล้วตรงเนี้ยมันจะไปกระทบมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับในมุมของตัว
อืม
DELTA นะครับที่ถ้าสมมุติว่า เอาให้ราคาที่มันลงมาต่ำสุดแล้วทำให้ตัว Market Cap Weight ของทุกดัชนีเนี่ย SET 50 SET 100เนี่ยก็คือมันไม่เกิน 10% เนี่ยก็ราคา DELTA ที่เราคำนวณเนี่ยเมื่อวานเนี่ยจะต้องมาอยู่แถวๆประมาณสัก80 บาท
อืม
นะครับ80 บาทซึ่งถ้า80 บาทเนี่ยนะครับจุดที่เรา มองเนี่ยก็คือว่า Impact กับในมุมของตัว SET เนี่ยนะครับอิงเมื่อวานนี้นะมันจะอยู่ประมาณสัก15จุดนะครับที่จะกดดันกับ SET ได้นะครับซึ่งถ้า 15 จุดเนี่ยนะครับฐานแนวรับเนี่ยที่จะกดดัน
ค่ะ
SET เนี่ยนะครับมันจะไปอยู่แถวๆโซนบริเวณช่วง1115ถึง1120ตรงนั้น
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว
อืม
DELTA นะครับถ้าจะกดดันนะครับจากประเด็นนี้ที่เรามองนะครับ
งั้นเมื่อวานก็ถือว่าจัดการไปแล้ว60%ถูกไหม ถ้าลงมา9จุด ลงมา 9
ใช่ครับก็ลงมาเมื่อวานก็ลงมาเยอะนะครับแต่จุดสังเกตก็คือว่าเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับจุดสังเกตง่ายๆก็ดูราคา
อืม
DELTA แล้วกันนะครับผมว่าถ้าลงมายิ่งใกล้80 บาทเมื่อไหร่ไอ้แรงที่มันจะกดดันที่มันจะลงต่อจากประเด็นเนี้ยมันก็ลดลงนะครับแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันดีขึ้นไปแล้วมันยิ่งห่างจาก80ไปมากเท่าไหร่ความเสี่ยงที่จะไล่ตามที่จะโดน
อืม
take profit ในระยะถัดไปมันก็มีมากขึ้นนะก็มองตรง80
อืม
บาทเป็นเกณฑ์แล้วกันนะครับ
ค่ะ
อืม
นี่คิดเร็วๆเลยนะตอนนี้อยู่97ก็เลย17 บาทที่ยังเกินอยู่
อืม
มาเทียบกับ SET ก็จะอยู่ตรงจุดที่คุณป๊อกว่าพอดีแถวๆ 1120
อ่ะ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
นี่ปกติไม่เก่งเลขนะเนี่ย นี่คิด ตามอย่างรวดเร็ว
<laughs> ครับ
อ่าฮะแต่ว่าคุณป๊อปมองอย่างนี้ไหมคะว่าพอมันจบทุกอย่างแล้ว1120มันน่าจะเป็นแนวรับที่รับได้แล้วก็จะเป็นเหมือนครั้งที่แล้วคือมันก็จะกลับขึ้นมาแล้วหรือว่ามันมีโอกาสถ้าหลุดแล้วมันจะหลุดไปไกลอีกมีคนพูดถึงขั้นมาเลยรู้ไหมคะ
อืม อืม
มีโอกาสเห็น SET อะหลุดพันอะ
เดี๋ยวนะเมื่อวานเนี้ยเหรอ
เออจริงๆเขากลัวเขา panic กันแบบว่า สหรัฐก็มีปัญหาในไทยเองการเมืองก็เดี๋ยวยุกยิกเยอะแยะไปหมดเลยอย่างเงี้ยมันเอาอยู่ไหมนะ
ครับ ก็จริงๆผมว่าถ้ามันลงไปตรงนั้นแล้ว DELTA มัน80ผมว่าหนึ่งก็คือที่เราจะประเมินได้คือว่าแรงกดดันจากตรงเนี้ยมันหมดไป นะครับสองก็คือสิ่งที่เราต้องประเมินถัดไปก็คือว่าแล้วไอ้ปัจจัยแวดล้อมนะตอนที่ถ้าสมมติ SET ไปอยู่1120ตรงนั้นเนี่ย
อืม
ปัจจัยแวดล้อมมันเป็นยังไงนะครับถ้าปัจจัยแวดล้อมก็คือเหมือนอย่างตอนเนี้ยที่เราคุยกันนะครับคือที่ผมก็ยังมีมุมมองว่าในมุมของตัวการเจรจาการค้ามันยังมีโอกาสที่จะลดภาษีลงมาได้นะครับแล้วก็พวกมาตรการกระตุ้นต่างๆมันยังมีการที่โอกาสที่จะทยอยออกมาแล้วก็ในมุมของตัวรัฐบาลก็ยังเดินหน้าขับเคลื่อนไปได้เนี่ยนะครับถ้ามันอยู่บนสมมติฐานเนี่ยผมก็มองว่าลงมาแบบนั้นเนี่ยมันก็เป็นจุดที่ต้องซื้อนะครับเพราะมองว่าสุดท้ายมันจะต้องมีโอกาสที่จะกลับขึ้นไปได้นะครับครับ
อืม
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 ได้เดี๋ยวติดตามกันด้วยนะคะ รวมทั้งประเด็นเรื่องของ DELTA คุณผู้ชมคลายข้อสงสัย <laughs> เดี๋ยวรู้จักนิดแอบตีเส้นแถว 80 ไว้เลยสำหรับตัวของ DELTA เดี๋ยวเราตามดูกันด้วยก่อนที่จะมีผลนะคะ ในช่วงวันที่
ค่ะ
1 กรกฎาคมนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณป๊อปมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ